นี่นะครับก็จะมาทำการเปลี่ยนไส้เมมเบรนเนาะ ไส้ ตันเนาะก็เปลี่ยนไส้ใหม่ไส้เก่าเปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เปลี่ยน การเอาไส้เมมเบรนเข้าใส่ท่อไฟเบอร์กลาสนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับเนาะความใหญ่นะครับไส้เดียวนะครับเนาะ กรองน้ำได้24 ลิตรต่อนาทีนะครับเนาะ24 ลิตรต่อนาที24,000 ลิตรต่อวันนะครับเนาะอันนี้นะครับ นี่นะครับกำลังเปลี่ยนนะครับเนาะให้นี่เราเป็นช่างเองแล้วก็กำลังถ่ายงานให้ลูกอยู่นะครับอันนี้เป็นลูกชายนะครับเนาะ ถ่ายงานต่อไปผมก็ ถ่ายงานเสร็จก็จะได้วางมือเนาะ วิธีการเอาไส้กรองน้ำข้าวก็ต้องใช้เทคนิคหน่อยนะเอาซันไลต์ทาเนาะ เพื่อจะให้เขาลื่น จะได้เข้าง่ายๆครับ อันนี้ออกก่อน อันนี้ออกก่อนเลย บอกจำเนี่ยกลับไปก่อนก็ได้ให้เขาปิด เดี๋ยวเข้าไปนี่เราเข้าไปในงานแบบรุดๆไปเลย เอาไปเลย ทำไปเลย ทำเอาไปเงี้ย นี่เอาเลย อันนั้นไปเลย ต่อไปก็คือทำการล็อกนะครับเนาะ ใส่ ไส้นะครับกันย้อนเนาะ ก็ใส่กันย้อน หรือว่าการกระแทกนะครับ เผื่อจะไม่ให้เวลาเราอัดน้ำนี้กรองน้ำนี้จะได้ไม่กระเด็นกระดอนออกมานะต้องล็อกด้วยให้เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับผมก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเนาะ <laughs> แต่ทำเป็นนะครับแต่ทำได้นะไม่ได้เสียค่าช่างนะครับนะทำเอง ตอนนี้ทำเองหมดทุกอย่างนะครับเนาะทำเองหมดทุกอย่างเลยตอนนี้กำลังถ่ายงานให้ลูกๆอยู่นะครับ นี่นะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับถ้าเรารู้จักทำเนาะ ก็กว่าจะได้วิชานี้มาก็เราก็เสียค่าส่วนต่างไปเยอะนะครับเนาะ ล้างเองนะครับตันแล้วก็ล้างเองนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ต่อเข้าไปเพื่อจะให้ถึงล็อกนะครับเนาะล็อกจะมีล็อกนะครับปิ้น จะเป็นปิ้นล็อกอยู่นี่ครับปิ้นที่วางอยู่นะครับเห็นที่มองเห็นนะครับเหมือนกับเขาควาย พอถึงล็อกแล้วก็ทำการล็อกนะครับเนาะ นี่นะครับกำลังล็อก เพื่อป้องกันไส้กระเด็นกระดอนออกมาเนาะ ให้แน่นๆนะครับเนาะให้แน่นหนาเนาะ เพราะว่าเวลากรองน้ำเราใช้มอเตอร์กำลัง แรงดันสูงนะครับ3แรงครึ่งนะครับ ถ้าหลุดออกมานี่โดนคนนี่ ถึงกับตายเลยนะอันนี้เนาะถึงกับตายนะครับเนาะ เพราะว่าแรงอัดนะครับระเบิดนะระเบิดเนาะ มันไม่ใช่ว่าไม่อันตรายอันตรายเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็นะครับล็อกเสร็จก็เอาไปติดตั้งนะครับเนาะ กว่าจะติดตั้งเสร็จก็เราก็ต้องล้างนะครับที่เราเอาซันไลต์ ทำการหล่อลื่นเนาะ เพื่อจะให้ไส้แมมเบรนเข้าง่ายๆไม่สะดุดไม่ขาดไม่อะไรนะครับเนาะ ต้องมีเทคนิคหน่อยนะครับเพราะว่า พอเขาโดนซันไลต์เขาก็ลื่นนะครับเนาะประมาณนั้นไม่เบื่อนะไม่เบื่อเราก็ล้างทำการล้างอีกประมาณสัก30 นาทีเปิดน้ำทิ้งไปนะครับเนาะไม่ได้เอาไปเก็บในถังนะครับ เราก็ไปชิมดูว่าเขามีกลิ่นไหมเหลือกลิ่นเหลือไหมกลิ่นซันไลต์เนาะ จนกว่ากลิ่นซันไลต์จะหายไปนะครับ ไม่นานก็เปลี่ยนเนาะแต่ล้างนี่นานครับล้างนานเนาะ ถ้าไส้ตันนี้ล้างนานนะครับใช้เวลาเป็น2-3 ชั่วโมงครับ ค่าส่วนต่างก็เสียเยอะนะครับนี่ไส้แมมเบรนที่เราเปลี่ยนออกไปนะปีนี้ก็ไส้นี้เป็นไส้ที่4แล้วนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็จะ ยกเข้าติดตั้งแล้วนะครับเนาะพร้อมแล้วเนาะ ล็อกเสร็จก็เอาไปติดตั้งได้เลยเนาะ กรองน้ำได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับที่เข้ามาดูคลิปให้จนจบนะ ขอบคุณครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับขอบคุณชาว Facebook นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแบ่งปันนะครับเนาะ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ